สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมช่องครอบครัวนาทีวี
ครอบครัวนาทีวี
ในครั้งนี้นะผมจะมาทำบ้านนะครับบักลอยได้
อ่ามันเป็นบัคที่ฮิต ฮิตมาก
ในสื่อโซเชียล TikTok วันนี้ผมจะมาสอนนะฮะ
ใน อี พี สอง
แบบไม่ละเอียด
ไปไปไป
หนีไป ดูเลยกว่า เริ่มแรกครับผมให้เรา
ผมก็ไม่รู้เนี่ยว่าทำไมถึง จี เอ็ม เอารถสปอร์ตกับรถไอ้สีขาวมาวะเนี่ย ไม่มีรถอะไรเลยนอกจากไอ้รถพวกเนี้ย
มันน่าเบื่อ คือบ้านของเราครับเราจะไปอยู่บนฟ้าตรงนู้นเลยครับผมนี่เลย
ไปไปไปขึ้นมาขึ้นมา
เริ่มแรกผมให้ให้เราขับรถไปหาห่วงยางนะครับ
อ่าเอารถอะไรก็ได้อะ
ห่วงยางตรงนี้นะห่วงยางตรงนี้อ่ะเนาะแต่ห่วงยางตรงกันนะครับ
ผมนั่งตรงไหนก็ได้แหละแต่ห้ามคุณอย่าชนเร็วๆใช่
เอาเอาเอาห่วงยางที่ให้ใกล้ภูเขา มากที่สุด เอาห่วงยางนั้นนะครับ แนะนำเลยนะ ห่วงยางนั้นนะครับผม โอ้โห นั่นแหละพอถึงแล้วครับ
ผมเป็นบัคที่ฮิตมากเลย
พอถึงแล้วนะครับจริงๆไม่ต้องใช้รถสปอร์ตก็ได้แค่ว่าที่เราเอารถสปอร์ตมาเพื่อเพื่อความจะได้ว่องไวเฉยๆให้เรามาที่หนังให้เรามาที่ยางยางอันอันที่สองครับผมริมริมอ่ะยางอันที่สองแบบริมริม เนี่ยประมาณนี้ครับเออไม่ไม่ต้องถึงขอบยางมาก แล้วก็ให้ทำการนะครับ กดเร่งได้เลยจากนั้นนะให้เราไปที่ภูเขาที่ใหญ่ที่สุดนะณณที่นั้นคือตรงนู้นนะครับผมโอเคเราไปกันดีกว่า
อ่า
โอเคดีที่มีเฮนรี่เวลหกนั่นนะจะได้วิ่งเร็วๆ
อืม ไหนลิงก์ก่อนจะเปิดดิ
ยิ่งวิ่งกระโดดไปยิ่งเร็วเข้าไปใหญ่เลยครับ อาจจะห่างกับการวิ่งแค่นิดเดียวแต่ก็เร็วอยู่ดีแหละ โอเคให้เราไปหาเนินเนินแบบเนินที่มันสูงๆนิดนึง
นี่ตรงนี้เลย
ผมคิดว่าตรงนี้กำลังดีครับผม ประมาณชิ้นริมประมาณนี้เลยครับอ่ะ จากนั้นนะครับ กระพุ่งครับ เออติดบั๊กแล้วโอเคเข้ามาเลย
เอา
ห่าง เกรงใจเพื่อนเกรงเกรงเกรงใจครับ
โอเค
โอเค บั๊กนี้นะครับหลักการของมันก็คือคุณรู้จัก barrier ไหมครับคนที่เล่นไมน์คราฟส่วนใหญ่ ใหญ่นะเขาก็จะรู้จัก barrier กันครับ barrier เป็นบล็อกล่องหนชนิดหนึ่งนะครับใช่ครับผมบา
ใช่
barrier นั้นเจมเขาจะเอา barrier มากั้นเขตพื้นที่โซนเอาไว้
อ่าคุณรู้จักโคโน่ไหมนั่นแหละ มันมี skill ก็คือวงนะครับเป็น barrier แต่ว่ามันแค่มันเข้ามาได้
เออ วงโคโน่กับ barrier ไม่เหมือนกัน barrier barrier นะครับก็มันจะเป็นเอาไว้สำหรับแบ่งเขตโซนต่างๆนะครับ มันจะเป็นเอาไว้สำหรับแบ่งเขตโซนต่างๆทำให้ผู้เล่นไม่สามารถไปเขตโซนอื่นโดยไม่โดย ทำให้ผู้เล่นไม่สามารถไปเขตโซนผิดกฎหมายได้ครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย อันนี้พูดจริงเนี่ยมันเป็นเขตโซนแบบผิดกฎหมายนะถ้าเกิดคุณไปแบบเนี้ย เขาเลยต้องมี barrier กันไว้ครับ แล้วคืออยู่ดีๆท่าไหนก็ไม่รู้ครับ barrier มันมันขึ้นมาบนฟ้าตรงนี้ครับผมทำให้ผู้เล่นบางบางส่วนครับ ได้ได้ทำการขึ้นมาบนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นกำเนิดของบั๊กนี้นั่นเอง สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับบาย